สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วรสุภาวนิชนะครับ หมอเชียวเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านหูคอจมูกนะครับ หัตถการที่ทำส่วนใหญ่เป็นหัตถการยกคิ้ว เป็น Foxy Eye ดึงหางตาให้เฉี่ยวนะครับ โดยปกตินะฮะจริงๆ Foxy Eye หรือยกคิ้วเนี่ยก็รวมๆก็คือมันก็อยู่ในหมวดการยกคิ้วอย่างหนึ่งเนาะ Foxy Eye กับยกคิ้วจริงๆก็คือเป็นการยกเหมือนกัน แต่การยกคิ้วเนี่ยเรามักหมายถึงว่ารวมยกบริเวณทั้งส่วนกลางและด้านข้างด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างคนที่มีปัญหาเรื่องมีการขมวดคิ้ว มีรอยย่นระหว่างจมูกนะฮะหน้าผากมีรอยย่นนะฮะร่วมกับตาตกหางตาตกเนี่ยสิ่งที่เขาควรทำก็คือการยกคิ้วเพราะเรายกทั้งตรงกลางและด้านข้างด้วย คนมีปัญหาด้านข้างตก เราต้องการยกด้านข้างและให้ตาชี้ขึ้นเนี่ยก็คือเป็น Foxy Eye นะครับส่วนการยกคิ้วเนี่ยนะฮะเราก็ใช้กล้องและอุปกรณ์ผ่าตัดเลาะให้มันแยกออกจากกันหลังจากนั้นก็คือดึงขึ้นมาแล้วไปยึดกับตำแหน่งใหม่นะฮะลองคิดถึงว่าตรงนี้พังผืดบริเวณคิ้วเวลาเรามีพังผืดติดกับกระดูกถ้าเกิดเราไปร้อยไหมเนี่ยเราคือใช้ความแรงของไหมเนี่ยในการดึงให้มันไป แต่สุดท้ายแล้วพอความแข็งแรงของไหมเนี่ยมันหายไปมันก็จะตกกลับมาที่เดิม ซึ่งแตกต่างกับพวกยกคิ้วหรือว่าดึงหน้านะฮะเราจะไปเลาะแยกพังผืดให้มันแยกออกจากกัน แล้วก็ดึงมันให้ไปอยู่ในตำแหน่งใหม่แล้วพอหลังจากนั้นเนื้อเยื่อของเราจะกลับเข้าไปติดเหมือนเดิม เพราะนั้นตัวที่ยึดไว้ถึงมันจะสลายไปเนี่ยมันก็จะไม่หล่นลงมานะฮะมันก็จะถูกดึงขึ้นไปเหมือนเดิม เห็นไหมฮะสมัยก่อนต้องเปิดช่องใหญ่ๆเพื่อเข้าไปดู แต่ตอนสมัยนี้ก็คือเห็นไหมฮะเราเปิดช่องเล็กๆเอากล้องใส่เข้าไป เพื่อให้มองเห็นภาพข้างในแล้วเราก็จะไปสามารถไปผ่าตัดเพื่อจะทำการยกคิ้วเพื่ออะไรได้นะฮะสำหรับท่านไหนนะครับที่มีปัญหาหรือความไม่แน่ใจเนี่ยก็สามารถมาปรึกษาได้นะครับ เพื่อจะได้ให้เกี่ยวกับรายละเอียดและให้คำแนะนำได้อย่างถูกต้องนะครับ ขอบคุณครับ